สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ห่างหายกันไปนานอาจจะนานเกินก็ได้นะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดปีใหม่ของใครหลายๆคนใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้หยุดกับเขาเลย <laughs> ช่วยด้วยครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ก็วันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้นานมาแล้วนะครับ ที่ SERP Pokédrock เนี่ยเขาอัปเดตนะครับ แต่ผมไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนมานานมากนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตในส่วนของมือถือกันบ้างดีกว่านะครับ ในฝั่งของ Android นะ เป็นตัวของเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง แล้วนั่นเองนะครับ ที่อัปเดตมาเนาะนะฮะก็เอาไว้เล่นในช่วงของวันหยุดสิ้นปีหรือว่าปีใหม่นี้กันนะฮะก็สำหรับใครที่ไม่มีอะไรทำอะนะโอเคนะครับแล้วก็เวลาจะเล่นกับเพื่อนนะครับบางคนก็ติดปัญหาว่าเอ้ยโหลดไม่ได้อะพี่เล่นกับเพื่อนไม่ได้นะฮะก็คือต้องให้เพื่อนลงตัวของ add-on นี้เช่นกันนะฮะถึงจะเล่นด้วยกันได้เนาะโอเคนะฮะวิธีแรกนะครับก็คือเหมือนเดิมฮะเข้าไปในเว็บ เอ็ม จี พี อี ดี แอล กันอีกแล้วนะฮะแล้วก็เข้ามาในของ SERP Pokédrock แบบนี้นะฮะลิงก์ก็เหมือนเดิมผมจะแปะไว้เหมือนเดิมนะแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็จะไปหาคำว่าดาวน์โหลดกันนะฮะก็เดี๋ยวนี้นะครับลงง่ายแล้วนะครับมีแค่สามไฟล์แค่นี้เนาะโอเคก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ แบบนี้เนาะเออโอเคเขาให้ทำให้ทำอะไรก็ทำไปนะครับอ่ายืนยันไปเลย แล้วก็ปุ่มโอเคกดคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดทั้งสามไฟล์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ดาวน์โหลดง่ายมากบอกเลยถ้าเป็นสมัยก่อนนะหือเหงื่อตกอ่ะนี่นะครับแล้วก็ลงตามเขาแบบนี้นะ อาร์ สาม ดี แล้วก็ Anime Cry แค่นี้นะครับ โอเคพอดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับแอปที่เราต้องมีอีกอันหนึ่งคือนี่ อาร์ เอส File Manager นะครับอันนี้ก็จำเป็นนะฮะโอเคเข้าไปเลยแล้วก็ได้นะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วให้เราไปที่ตรงนี้ internal storage ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปเนาะแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับหรือว่าที่ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะอ่าเราก็จะเจอตัวของไฟล์สามไฟล์แบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นามสกุลไฟล์แบบนี้ สาม ดี แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟล์หลักนะครับก็ลงตัวไหนก่อนก็ได้นะครับอืมลงตัวไหนก่อนก็ได้นะแล้วก็กดค้างไปที่ไฟล์แบบนี้นะครับหรือว่าใครจะแตะไปที่ไฟล์แล้วมันเปิด Minecraft ก็โอเคส่วนผมนะครับจะทำให้ชัวร์เนาะแล้วก็ทำให้ทุกคนดูด้วยนะครับก็กดค้างไปที่ไฟล์แบบนี้ให้เลือกนะครับไปที่อื่นๆนะครับหรือว่าเพิ่มเติมนะแล้วก็ไปที่ Open As นะครับหรือว่าเปิดด้วยนะครับจากนั้นก็ไปที่ Other นะครับหรือว่าอื่นๆนะแล้วก็เลื่อนหา Minecraft ได้เลยนะครับกดที่ Minecraft แล้วก็กด Always เลยก็ได้นะครับอ่านี่เขาก็จะเปิด Minecraft ให้เราแล้วอย่างนี้นะครับนี่ไฟล์ก็ Import เรียบร้อยนะอ่าพอ Import แล้วใช่ไหมครับแล้วก็กลับไปที่ตัวของ อาร์ เอส File เหมือนเดิม แล้วก็ต้องไปลงให้ครบทุกอันนะครับทุกคน อ่า เมื่อกี้เราลงไฟล์นี้แล้วเนาะ ไปที่ไฟล์นี้ต่อนะครับ รอบนี้ผมจะแตะอย่างเดียวนะ แตะรอบเดียวนะครับ นี่เขาก็ขึ้นให้เลือกนะฮะ เราก็เลือกตัวของ Minecraft เลย นี่นะครับ ส่วนใครถ้าแตะแล้วมันไม่ออกแบบนี้ก็ไปที่เหมือนขั้นตอนแรกนะครับ อ่า อันนี้ก็ import มาแล้ว นี่เห็นไหม import started แล้วนะครับ นี่ลงของไฟล์ สาม ดี เรียบร้อยนะฮะ อ่า ไปกันต่ออันสุดท้ายเป็นอันนี้เนาะ นี่ ถ้าเรากด always ไปหรือว่าเสมอไปนะครับ เขาก็จะเข้าใจแล้วก็จะเปิดมาแล้วแบบนี้นะฮะ อ่า แตะครั้งเดียวก็เปิดได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็ให้ไปสร้างโลกกันเนาะ อ่า แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ behavior pack ตรงนี้นะ ก็ active ตัวของ SERP Pokédrock B ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็มาที่ตัวของ Resource Pack นะครับ ไปที่ available นะ แล้วก็ไปที่ own นะครับ จากนั้นก็ active ตัวนี้ก่อนนะ สาม ดี ก่อน แล้วก็มา active ตัวของ Anime Cry เป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่า ไปดูที่ active นะฮะ ก็จะเจอนี่ เรียงกันแบบนี้นะครับ ต้องเรียงแบบนี้นะ อ่า สาม ดี Anime Cry แบบนี้นะฮะ อ่า แค่นี้นะครับ ก็กดสร้างโลกได้เลยนะ ส่วนใครนะครับที่รู้สึกว่า เฮ้ยพี่ ถ้าลงแค่นี้มันไม่ต้องเปิด experiment เลยหรอ ไม่ชัวร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า อันนี้ก็ไปเปิดได้นะครับ ในส่วนของ experiment ตรงนี้นะ สาม ช่องตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ อ่ะ อันนี้เปิดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ ว่ามันทำได้จริงไหมนะครับ ส่วนใครที่จะใช้คำสั่งนะครับ ก็มาที่ชีตตรงนี้แล้วก็เปิดให้เรียบร้อยนะ อ่า บางคนไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็บอกว่าพี่ผมใช้คำสั่งไม่ได้ครับ จริงๆไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ โอเค สร้างโลกกันเลยดีกว่า ก็สำหรับบางคนนะ ที่บอกว่าพี่ monster มันตีผมอะทำยังไงไม่ให้มันตีใช่ไหม นี่ทะเลทราย เฮ้ย นี่ไงตีแล้ว กาไบกาชอม เฮ้ย ตัวนี้ shiny ป่ะทุกคน เฮ้ย โอเค ถ้าทุกคนคิดว่าผมไม่อยากให้โปเกมอนมันตีผมนะฮะ ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวของความยากก็เป็น เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า ความยากอยู่ตรงนี้ อ่า ความยากนะครับ ตั้งค่าเป็นตัวของ peaceful นะ แค่นี้นะครับ ก็จะไม่ถูกโจมตีจากโปเกมอนแล้วนั่นเองนะครับ โปเกสต็อปก็มีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนรูปแบบนะ ทำให้แบบเก็บของง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าสอนเล่นด้วยเลยละกันนะครับ ก็หลักๆนะ ไอเทมนะครับ หรือว่าพวกของพวกเนี้ย เราสามารถหาได้จากตัวของโปเกสต็อปนะฮะ ชกทีนึงก็จะมีบอลออกมาแบบนี้นะครับ ให้เราต่อยนะ ก็คือถ้าอยู่นิ่งๆนานๆนะครับ หรือว่าอยู่ในพื้นที่เดิมๆนะครับ นานๆก็จะเกิดนะ ตัวของโปเกสต็อปนะฮะ อ่า นี่ อย่างเช่น leftover อันนี้ โปเกบอลอันนี้ นี่นะครับ อ่ะ ดูนะครับว่าทีมตรงข้ามเนี่ยเลเวลเท่าไหร่นะครับ เราก็กดไปที่โปเกมอนของเราก็ได้นี่ ก็จะขึ้นแบบนี้ อย่างเช่นตัวนี้เลเวลเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับ อ่า เวลาเราจะโจมตีเราก็เลือกตรงนี้นะครับ โอเค อย่างเช่นผมจะโจมตีอ่ะ ใช้ท่านี้ นี่นะครับ ก็จะขึ้นว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรับ damage ของเราไปสอง damage นั่นเอง อืม ซึ่งดูแล้วผมไม่น่าชนะ ผมก็จะหนีนะฮะ ถ้าหนีก็คือวิ่งออกมาได้เลยนะครับ การ battle ก็จะหยุดนั่นเอง อ่ะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ heal โปเกมอนของเรานะ ให้เราใช้ตัวของ Pokédex นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับจะมีโปเกไวลนะครับ ก็คือจะมีตัวของชุดปฐมพยาบาลของโปเกมอนของเรานะ อันนี้สามารถใช้ได้นะครับ ก็จะเหมือนที่เราใช้ตัวของเครื่อง heal เลยนะครับ ก็จะรีทั้ง skill รีทั้งเลือดให้โปเกมอนของเราทั้งทีมเลยนะครับ แต่ว่าจะใช้ได้แค่ สอง ครั้งนะนะครับ อย่าลืมนะฮะ อ่ะ ถ้าจะ battle กับเพื่อนนะครับ ก็มาที่ player ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกตัวของเพื่อนของเราได้นะ ถ้าปกติแล้วเพื่อนของเราจอยเข้ามาก็จะมีชื่อเพื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกเป็น battle ได้เลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าสมมุติผมจะสู้กับเจ้าหนูตัวนี้ใช่ไหม หนูตัวนี้เลเวลสี่ง่ายหน่อย อ่า โจมตีเลย อ่ะ skill หน่อย โอเค อันนี้นะครับก็คือ boost เอ็กซ์ พี นะ นี่นะครับ เห็นไหม อ่า จะใช้ เจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ พี นะครับ ในการ boost stat ทั้งหมด สาม turn นะครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะอธิบายด้วยนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยคือมันถูกลดตัวของอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวของเรานะ ถูกเจ้าตัวหนูเนี่ยลด defense นะครับ หรือว่าป้องกันนะ ไปสองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เราลดตัวของหนูไปหนึ่งนะฮะ ก็จะโจมตีแรงขึ้นนั่นเอง นี่นะครับ แล้วด้วยความที่เรา boost ตัวของ เอ็กซ์ พี มาด้วยนะ ก็จะตีแรงขึ้น สาม turn ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ชนะก็จะมีตัวของ item drop ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยนะว่าเนี่ยเราได้รับ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของโปเกมอนของเรานั่นเองนะ อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการให้ไอเทมนะครับ อันนี้เป็น leftover นะ ก็คือเอฟเฟกต์ของเขาจะเป็นเวลาทุกๆหนึ่ง turn นะครับ เขาก็จะ heal เลือดของโปเกมอนของเรานะครับ ขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองนะ เราก็ถือไอเทมแบบนี้นะครับ แล้วก็กดโจมตีไปที่โปเกมอนของเราปุ๊บ นี่ไอเทมก็จะหายไปแล้วนะครับ เราสามารถเช็คได้โดยการใช้โปเกเด็กนะฮะ คลิกขวานะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัวของโปเกมอน เราจะเห็นคำว่า leftover ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ่า ก็คือเขาสวมใส่ไอเทมนั้นอยู่นะฮะ ถ้าอยากเอาออกนะครับ ก็ไปที่ตัวของโปเกมอน แล้วก็กดตรงนี้ remove item ได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ต่อมานะฮะ ก็จะเป็นการ evo หรือว่าวิวัฒนาการให้โปเกมอนของเรานะครับ โดยการใช้ตัวของ Pokédex กดไปที่โปเกมอนของเราได้เลยนะครับ นี่เขาก็จะวิวัฒนาการร่างแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งไปน้อง อ่ะโอเค นี่นะครับจะเห็นว่าเราได้รับเจ็ด damage มาจากเขานะนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ leftover เรื่อยๆนะฮะ หลังจากนี้นะเวลาเราโจมตีนะครับ อ่ะเวลาใช้ไอเทมนะครับ ก็ให้เราถือไอเทมแบบนี้นะครับ ในระหว่างต่อสู้ได้เลยนะ แล้วก็ไปกดที่โปเกมอนของเรา นี่ แต่ว่า turn นั้นก็จะจบลงนะฮะ อ่า อันนี้ก็ต้องคำนวณกันดีๆนะนะครับ เวลา battle นะครับ อ่า โอเค อ่ะ ต่อมานะครับก็คือการ Mega นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะเก็บไอเทมออกมาก่อน แล้วก็เรียกโปเกมอนของเราออกมานะครับ จากนั้นก็เอาหิน Mega ของเราเนี่ยให้เขาถือนะ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยาก Mega เขาในเวลาที่อยู่ข้างนอกการ battle นะครับ ให้เราถือตัวของ Mega Ring นะครับ แล้วก็กดโจมตีไปที่เขา นี่ อ่า ก็จะได้ร่างแบบนี้แล้วนั่นเอง หรือว่าร่าง Mega นะ เอาไว้แบบอวดเพื่อนขิงเพื่อนได้ เอาไปขี่อวดเพื่อนได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าใน battle นะครับ เราจะต้องใส่ตัวของ Mega Ring เอาไว้ในมือซ้ายของเรา แบบนี้นะครับ เราก็กด Mega ตรงนี้ โอเค จากนั้นก็กดเลือกท่าโจมตีได้เลย เขาก็จะ Mega แล้วก็โจมตีนั่นเอง ประมาณนี้ในส่วนของ Mega วิธีหา Mega นะครับ วิธีหาทั้งหิน Mega ทั้งตัวของ Mega Ring นะฮะ ก็คือเราจะหาได้จากตัวของแร่แบบนี้นะครับ อ่า แร่แบบนี้ในในเหมือง ทั้งในเหมืองในมหาสมุทร คือทุกที่นะฮะ สามารถหาไอตัวนี้ได้นะครับ ส่วนมากจะอยู่ในเหมืองนะ อันนี้ก็หาง่ายอยู่นะครับ การขุดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ขุดอะไรนะครับ ก็เหมือนจะช้าเท่ากัน เฮ้ย หรือว่าเขาปรับมาแล้ววะ ทำไมรู้สึกว่า Netherite มันไวนะ หรือเปล่า หรือผมคิดไปเองวะทุกคน เป็นอะไรนะ Sunstone เนาะ อันนี้ก็เอาไว้ evo ตัวของโปเกมอนบางประเภทได้นั่นเองนะครับ นี่ Redstone นะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ evo ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ย Poke Ore นะฮะ หรือว่าที่เราขุดกันเมื่อกี้นะครับ เอามา craft กันแบบนี้นะฮะ เราก็จะได้ตัวของ Keystone มาแบบนี้เนาะ หมู่บ้านเนี่ยสามารถหาได้แบบวิ่งหาตามทุกคนต้องการก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้คำสั่งนะสำหรับคนที่ขี้เกียจหาแบบผมนะครับแต่ game rule send command feedback true นะฮะ กด enter หรือว่าส่งไปได้เลยนี่นะครับ จากนั้นก็ไปที่ locate structure แล้วก็ไปที่ SERP Poke Village แบบนี้ได้เลยนะฮะ ก็เอาไปพิมพ์กันได้เลยนะ นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งของหมู่บ้านเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ที่ x สามสามสอง นะฮะ แล้วก็ y ที่ลบสี่ร้อยหกสิบนะ แล้วก็ ที พี ไปเลย x สามสามสอง นะฮะ ว่าเอ้ย z เท่าไหร่วะ สี่ อ่า ลบสี่ร้อยหกสิบ ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ก็กด ที พี ไป นี่นะครับ เราก็จะมาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วนั่นเอง แล้วก็ใช้ตัวของ Pokédex นะครับ โจมตีไปที่เครื่องนะ แล้วก็ไปที่ Analysis นะครับ นะครับ ถ้าในตัวของเรานะครับ มีในส่วนของ Keystone นะฮะ เราก็กด Accept ไปเลย นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวของ Mega Ring มาแล้วนั่นเอง แค่นี้เราก็ใช้ตัว Mega ได้แล้ว ให้เราไปที่ครับเหมือนเดิมนะ Wishing Star ครับแบบนี้เหมือนกันเลยทั้งตัวของ Keystone นะครับ แล้วก็ตัวของ Wishing Star เพื่อหาตัวของกำไล Dynamax นั่นเองนะครับอ่าไปที่ Analysis แล้วก็กด Accept ไปนี่ เราก็จะได้ตัวของ Dynamax Band มาแล้ว นี่นะครับ เอาไว้ใช้ใน Battle ได้นั่นเอง โอเค ที่นี่เราทำอะไรได้บ้างอ่าเรามาที่คนนี้ฮะ ก็คือคนขายของนั่นเองนี่ เรานะครับจะสามารถซื้อได้ทั้งตัวของ Pokeball Potion Item Fashion นะครับ แล้วก็ตัวของแผ่น ที เอ็ม หรือว่าท่า Move ต่างๆของโปเกมอนของเรานะครับ และอีกอย่างนะครับ เราก็สามารถขายของได้เช่นกันนะ อย่างเช่นตัวของ Pokeball เนี่ยก็ขายได้เช่นกันนะ ได้ หนึ่งร้อย นะฮะ อ่า นี่ Master Ball ก็ขายได้ สามพัน แต่เขาไม่มีใครขายหรอกครับ เอาจริงๆนะ แล้วก็ตัวของไอเทมที่ทำเงินได้มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาก็คือ Rare Candy นะฮะ นี่ ห้าพัน แล้วก็ยังทำง่ายอีกนะฮะ อันนี้คือดี หมดแล้วฮิวไม่ได้ทำยังไงนะฮะ ให้เราไปที่คุณจอยคนนี้ แล้วก็ใช้โปเกเอ๊ะใช้ Pokédex นะครับ กดโจมตีไปที่เขานะฮะ เขาก็จะเติมตัวของโปเกไฟให้เรานะฮะ นี่ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าจะฮิวโปเกมอนของเรานะฮะ ก็ให้มาที่เครื่องฮิวแบบนี้ ใช้ตัวของโปเกเด็กโจมตี นี่ประมาณนี้นะครับ เราได้ ที เอ็ม มาแล้วหนึ่งแผ่นฮะ เราจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปหา Battle โอเค สมมติว่าเราเจอเทรนเนอร์ละนะครับ อ่ะ โอเค เราท้าเขาต่อสู้แล้วนะครับ โดยใช้โปเกเด็กนะฮะ กดโจมตีที่เขาได้เลยนะฮะ แต่บางทีเขาจะเดินมาผลักอกเราเองนะฮะ อันนี้ก็ ก็มาดีวะ ระดับเมการิซาดอน ใครจะไหว อืม แล้วก็บีทนี่ไงเฮ้ย เข้าสิบเก้าเองเหรอ เป็นไปไม่ได้ Metal Claw สิบเอ็ด เอ้ย อุ้ย โดนแปดว่ะ ต้อง Flame Burst นี่ไง หกสิบหก อุ้ย แรง Onix หรอ เฮ้ย Flame Burst เหมือนเดิม เข้าสามสิบแปดฮะ Onix น่าจะแพ้เหล็กปะ โอเค แต่ก็ชนะแหละ นกหรอ นก ไม่แพ้อะไรของเราเลย ห้าสิบนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงแรกๆเราจะเจอแบบผู้ท้าชิงแบบอ่อนๆนะ อืม เทรนเนอร์แบบอ่อนๆ หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ แต่ยิ่งเลเวลโปเกมอนของเราอัพเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีคนแบบโหดๆขึ้นมานะ เออ แบบว่ามีตัวของเทพเลยอย่างเงี้ย มีเหมือนกันหรือเปล่าวะ มันจะมีนะ อ่า ชนะแล้วนะครับ นี่ จะได้เงินมาด้วยนะ อุ้ย ได้มา สองพัน เลยเลย อ่า อ่า นี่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  ถ้าสู้ชนะนะครับ เราก็จะได้ตัวของ Battle Blade มานั่นเอง โอเค แล้วเราอยากได้ท่าของโปเกมอนเนี่ย ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอตัวของเครื่องแบบนี้นะฮะ จะมีรูปแผ่นซีดีนะ เราก็ใช้ตัวของแผ่นซีดีเนี่ย กดโจมตีไปที่เครื่องนี้ นี่นะครับ เราจะเห็นว่า total base อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือที่เราสู้ชนะมาเมื่อกี้ เราได้มา ห้า อัน นี่ ท่าต่างๆของโปเกมอนเนี่ย ก็จะขึ้นตามนี้นะครับว่า เฮ้ย ต้องใช้ตัวของ Battle Blade เท่าไหร่เนี่ย ถึงจะได้แลกตัวของ ที เอ็ม พวกนี้นะฮะ เรามี ห้า แสดงว่าแลกไม่ได้เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมน่าจะแลกได้แล้ว อย่างเช่นผมอยากได้ตัวของ Dragon Dance อ่ะ นี่ ก็คือแลกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ เป็น Dragon Type แล้วก็ขึ้นเลขแล้วนะครับ ว่าเป็นลำดับ ที เอ็ม หรือว่าท่าอะไรนั่นเองนะ อ่า เราก็มาใส่ให้โปเกมอนของเราแบบนี้ เอาแผ่นซีดีกดเข้าไปที่โปเกมอนของเรานะฮะ แล้วก็เลือกท่าได้เลยว่าเราจะใส่ในท่าไหนนะ อ่า สำหรับผมก็แทน Metal Claw แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ผมอยากขี่โปเกมอนนะพี่ ทำยังไงนะ ก็เราต้องไปหาตัวของที่ขี่นะครับ หรือว่า Line Patcher นะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้ที่คาสิโนนะฮะ ก็คือไปเล่นตู้คาสิโน <laughs> ผมหยอกนะทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นนะ อ่า ลบสิบเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะ เออ จะกดง่ายขึ้นเนาะ โอเคนะฮะ ที่จะได้จริงๆนะ ผมแนะนำนะครับว่า เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันไม่มีเงินให้แลกแล้วหรอ ทุกคนครับ มันแลกเป็นเงินไม่ได้แล้วหรอ แล้ว แล้ว แล้วผมจะซื้อยังไงเนี่ย ทุกคน มันใช้ มันใช้เงินแลกตัวของคอยคาสิโนไม่ได้แล้ว อ้าว โอเค ดังนั้นนะครับ ให้เราใช้สูตร <laughs> นะฮะ เออ ผมคงไม่เสียเวลาไปเล่นตัวของ slot machine นะฮะ โอเค เราใช้สูตรเลยนะครับ โอเค พิมพ์ไปเลยฮะ scoreboard player อ่ะ add elfie นะฮะ อ่ะ ใส่ไปเลยฮะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิปนะฮะ โอ้ ชิปใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยจำนวนนะฮะ <laughs> เออ ผมคงไม่มาเล่นตู้แบบแงะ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 นะบวกทีละห้าลบทีละสิบเอาโอเค ซื้อมาเลยฮะ Life Pressure นี่นะครับ คือถ้ามีไอเทมนี้ในตัวนะครับ ก็สามารถขี่ตัวของโปเกมอนได้แล้วนั่นเองอืมอย่างเช่นผมเนี่ย อยากขี่เพื่อนแน่นอนอ่ะ เมกาสักหน่อยนี่นะฮะ แล้วก็ขี่เขานี่นะครับ ก็ใช้ตัวของโปเกเด็กกดโจมตีที่โปเกมอนของเราได้เลยอ่าการควบคุมก็เหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่า ถอยหลังเป็นบินขึ้นหรอ เปลี่ยนไหมเนี่ย อ่ะก็คือควบคุมตามมุมมุมมองแล้วกันนะ อันนี้คือแอปพลิคอร์ดนะครับนี่ ซึ่งเราสามารถเก็บเอาไปทำตัวของโปเกบอลได้นั่นเองนะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่เนาะนี่นะครับ อย่างเช่นเบอร์รี่อันนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปทำตัวของ rare candy ได้ แล้วเอาไปขายนะครับ หรือว่าอัพให้โปเกมอนของเรานะครับอ่าประมาณนี้นะครับ และเวลาที่เราเก็บมาเนี่ย เราก็จะได้ตัวของต้นเบอร์รี่แบบสุ่มนะฮะอ่าอันนี้คือสามารถเอาไปปลูกคืนนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้ตัวของเบอร์รี่ rare ๆด้วยเช่นกันนะอ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Apricot นะครับ ที่ได้มาก็จะเป็นตัวนี้ Apricot Seed แบบนี้นะครับอ่าเราก็เอาไปปลูกนะ ก็จะมีโอกาสได้ตัวของ Apricot ที่ rare ขึ้นการ craft นะครับ นี่อย่างเช่นโปเกบอลพวกนี้ก็จะใช้ไอเทมประมาณนี้นะโปเกบอลก็จะใช้ตัวของ Apricot เป็นหลักนะฮะ ส่วนตัวของเบอร์รี่นะครับ ก็ craft ได้ตั้งแต่โปเกพัฟนะฮะ นี่อันนี้ขาดไม่ได้ผมว่าน่าจะต้อง <laughs> น่าจะต้องมีนะครับ นั่นก็คือการหาเทพนะฮะ การหาเทพนะครับ หาได้อยู่สองแบบ นั่นก็คือการหาแบบแบบใช้ตังค์ซื้อ <laughs> อ่าแบบใช้ตังค์ซื้อเนาะ โอเค เดี๋ยวของเต็มตัว ถ้าแบบใช้ตังค์ซื้อนะครับ จะเป็นแบบสุ่มเนาะนะฮะ แล้วก็นี่ คือมันจะมีโอกาสแล้วกันที่เทพจะเกิดนะครับ อ่า ดูดิเมตาคอร์สนะฮะ อันนี้ตัวใหม่นะ ตัวสโนนี่นะฮะ มิวทู ตัวอะไรวะ กาลดอน <laughs> ลืมไปแล้ว โอ้ยมันจะเล่นนานเกินนะกาลดอนนะฮะ เออ ประมาณนี้นะ เราเอาไอเทมไปแลกเนาะ เราเก็บ Battle Blade ได้เยอะพอสมควรแล้วนะฮะ เอาโปเกเด็กไปโจมตีตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Legendary ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กด accept ไป เขาจะเอาไปที่ สามสิบหก แล้วก็จะเอาไอเทมให้เรา นี่นะครับ อย่างเช่นผมได้อันนี้มานะฮะ Electric Feather นะฮะ ทำอะไรได้นะฮะ แล้วก็ไปดูที่ตัวของกล่อง craft เนาะ นะฮะ ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็หานะ นี่นะฮะ Offering Articuno เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> มั่วนี่หว่า อ่า นี่ก็ดูได้เนาะว่า เออ เราจะต้องใช้อะไรครับนะฮะ เมื่อกี้เราได้อันนี้มาเนาะนะครับ ก็จะเอาไป craft ที่อัญเชิญตัวของเซปดอสหรือว่าตัวของนก Thunder นั่นเองนะ อ่าโอเค สมมติว่าผม craft มาแล้วอะที่อัญเชิญนะครับ ได้มาแล้ว แต่ก็ใช่ว่าเราจะสามารถใช้ได้ทุกเมื่อนะทุกคน นะฮะ เราต้องไปหาตัวของฮูป้าริงที่เกิดตามธรรมชาตินะฮะ เราสามารถอัญเชิญได้ด้วยการใช้คำสั่ง summon นะฮะ แล้วก็ฮูป้าลิงแบบนี้ enter ไปเลย เออตัวของวงแหวนนะครับ จะหนีจากเรานะครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้นะ แนะนำว่าให้กดโจมตีไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ค่อยวิ่งเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ก็มาแล้วตัวของ Thunder นะครับ อ่า เราก็จับไปให้เรียบร้อย โอเค เลขนี้คืออะไรนะ ให้เราไปที่ Pokédex นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับว่าโปเกมอนเนี่ย เลขอะไรกันบ้างนะฮะที่เราต้องการนะ อย่างเช่นของผมจะไปที่ โฮเอ็น อ่ะ นี่นะ อย่างเช่นผมอยากเสกตัวของเลโคซ่านะฮะ เลขจะอยู่ที่ สามแปดสี่ นะฮะ อ่า เราก็เอาเลขไปพิมพ์เนาะ สามแปดสี่ แบบนี้นะฮะ summon โปเกมอน อ่า แล้วก็ P สามแปดสี่ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือ P แล้วก็ตามด้วยตัวเลขของโปเกมอนของเรานั่นเอง ก็กดส่งไปนะฮะ เราก็จะได้ตัวของโปเกมอนออกมานะฮะ ต่อจากนั้นนะ ถ้าอยากทำเป็น shiny นะครับ ก็ใช้โปเกเด็กเนี่ยโจมตีไปที่โปเกมอนเนาะนะครับ อันนี้ก็จะต้องเป็นในโหมดของ Creative นั่นเองถึงจะทำได้นะฮะ ตัวนี้ Modify Variant นะครับ ก็เปลี่ยนเนาะ นี่เพศชายเพศหญิงอะไรได้หมดไร้เพศก็มีนะฮะ อ่ะ เปลี่ยนแค่นี้นะฮะ ตัวของ Nature หรือว่า อ่า นิสัยนะครับ ทำได้เหมือนกันนะฮะ อ่า โอเค ตัวนี้นะฮะ Ability ก็ทำได้เหมือนกันเนาะ ผมผมก็ Unlock แหละ โอเค ไอเทมแนะนำว่าไม่ต้องใส่นะฮะ ก็ submit ไปเลย นี่นะครับ ก็จะได้ตัวของ Shiny มาแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ SERP Pokédrock นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าปีใหม่นี้นะครับ จะเป็นปีใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ ก็ใครว่างๆก็เอา add-on นี้ไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ battle กันสนุกนะครับ หาเทพกันกระจุยกระจายอ่ะ บอกเลยนะฮะ <laughs> โอเค ถ้าเล่นแบบไม่โกงก็จะสนุกหน่อยนะฮะ เก็บโปเกมอนทุกตัวอะไรเงี้ยก็ท้าทายดีนะครับ แต่ละตัวนะครับก็จะเกิดต่างที่ต่างภูมิภาคด้วยเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไปแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะ เผื่อผมจะว่างไปทำนะนะนะครับ ช่วงนี้แบบยุ่งมากนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ